ท่านผู้มีบุญจะไม่เลื่อนผ่าน ราศีตุลปลายเดือนมิถุนายนนี้ดวงกำลังเปิดฟ้าเปิดทางการงานการเงิน เริ่มไหลลื่นโชคลาภใกล้เข้ามาถ้าเชื่อแล้วรีบพิมพ์ สาธุ รับพลังบวก เตรียมรับความเฮงปังตลอดสิ้นเดือนนี้ ช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีตุล ทั้งการเริ่มต้นใหม่โอกาสทอง และการปรับตัวเพื่อสร้างสมดุลให้ชีวิตกลับมาเข้าที่เข้าทางหลังจากผ่านความเหนื่อยล้าและอุปสรรคมาหลายเดือน ในที่สุดดาวสำคัญหลายดวงเริ่มขยับโคจรเอื้ออำนวยทำให้คุณเริ่มรู้สึกมีกำลังใจ และมองเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่คุณสามารถจัดการความคิดจัดการความรู้สึก และจัดการเวลาได้ดีกว่าเดิมภาพรวมดวงของคุณบ่งบอกว่าเป็นช่วงแห่งการตื่นรู้ และการกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งสิ่งที่เคยทำให้คุณลังเลไม่มั่นใจ และรู้สึกว่าติดขัด มาเนิ่นนานเริ่มคลี่คลายและปล่อยคุณเป็นอิสระมากขึ้น คุณจะเริ่มใช้ความสามารถและศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ทั้งในการงานการเงิน และการจัดการชีวิตส่วนตัวซึ่งผลลัพธ์จะเริ่มเด่นชัดหลังจากเดือนมิถุนายน เป็นต้นไปด้านการงาน ถือเป็นปีที่คุณได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานใครที่เคยตั้งเป้าหมายไว้จะเริ่มเห็นความคืบหน้างานบางอย่างที่เคยทำแล้ว ไม่รุ่งพอถึงจังหวะปลายเดือนนี้กลับสามารถปิดจ็อบได้อย่างสวยงาม หรือบางคนอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานโปรเจกต์ใหม่ๆ และโอกาสที่เปิดทางให้คุณเจอจรัสอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนสิ่งสำคัญคือต้องกล้าคิดกล้าลงมือ และมั่นใจในความสามารถของตัวเองไม่ต้องรอใครมาอนุมัติแค่คุณเชื่อมั่นโอกาสก็พร้อมจะพุ่งเข้าหาคุณทันที2 การงานของราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 ช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 จัดว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานของชาวราศีตุลกำลังเปล่งประกายและเดินหน้าด้วยพลังเต็มร้อยคุณจะรู้สึกมีไฟและกำลังใจในการทำงานมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนต้องวิ่งบนลู่เดิมๆจนเริ่มเหนื่อยหน่ายตอนนี้จักรวาลกำลังผลักดันให้คุณก้าวออกจากโซนปลอดภัยและใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ซึ่งถ้าคุณตอบรับโอกาสด้วยความมั่นใจรับรองว่าจะมีแต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าสำหรับผู้ที่ทำงานประจำช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นช่วงของการได้รับมอบหมายงานใหม่หรือโครงการพิเศษจากผู้ใหญ่และหัวหน้างานนี้ไม่ใช่แค่งานธรรมดาแต่เป็นงานที่จะเปิดโอกาส ให้คุณแสดงความสามารถอย่างเต็มที่และผลลัพธ์ของงานนี้อาจเป็นใบเบิกทางให้คุณได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนอย่างที่คุณรอคอยมานาน สิ่งสำคัญคือการจัดการเวลาและลำดับความสำคัญของงานให้ดีอย่าเสียเวลากับรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่ได้ช่วยให้งานเดินหน้าและหมั่นสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและงานสะดุดกลางคันสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์ปลายเดือนนี้ดวงงานของคุณโดดเด่นไม่แพ้กันลูกค้าจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องและบางงานอาจใหญ่กว่าที่คุณคาดคิดไว้สิ่งสำคัญคือต้องมั่นใจในศักยภาพของตนเองและตั้งราคางานอย่างเหมาะสมไม่จำเป็นต้องลดราคาหรือรับงานที่ไม่คุ้มค่าแนะนำให้จัดตารางการทำงานและขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยหรือทีมงานเพื่อกระจายภาระงานอย่างเหมาะสม เพราะช่วงนี้งานจะมาแรงจนคุณแทบไม่มีเวลาหยุดพักเลยทีเดียวสำหรับชาวตุลที่กำลังหางานใหม่ หรือกำลังมองหาลู่ทางในการเปลี่ยนงานช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นจังหวะทองที่จะเริ่มต้นการสมัครงานเข้าสัมภาษณ์หรือติดต่อเจรจากับคนรู้จักเพื่อขอคำแนะนำดวงการงานของคุณมีพลังหนุนจากดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีทำให้การเจรจาราบรื่นและเป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานใหม่การสมัครงานหรือการเริ่มต้นใหม่ใดๆในช่วงนี้จึงมีโอกาสสำเร็จสูงขอเพียงคุณมั่นใจเตรียมตัวมาอย่างดีและแสดงความสามารถอย่างเต็มที่เคล็ดลับสำคัญสำหรับการงานของชาวตุลช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 คือการรู้จักจัดสมดุลระหว่างความตั้งใจกับการปล่อยวางบางครั้งการที่ นะคุณทุ่มเทมากเกินไปอาจทำให้เครียดกดดันและหมดพลังไว้ควรจัดเวลาเพื่อพักผ่อนและหากิจกรรมคลายเครียดบ้างและอย่าลืมมอบหมายงานบางอย่างให้ทีมงานหรือผู้ช่วยบ้างจะช่วยลดภาระและทำให้คุณสามารถโฟกัสกับงานสำคัญได้อย่างเต็มที่และที่สำคัญอย่าลืมเติมกำลังใจให้ตัวเองทุกวันด้วยการพูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆเมื่อทำงานสำเร็จสุดท้ายสิ่งที่จะช่วยเสริมดวงการงานของคุณช่วงนี้คือการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่นการบริจาคทุนการศึกษาหรือมอบอุปกรณ์การเรียนให้เด็กยากไร้ รวมถึงการถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดจะช่วยเปิดทางให้การงานของคุณเจริญรุ่งเรือง และปัดเป่าอุปสรรคที่จะเข้ามาขัดขวางความก้าวหน้าของคุณบทสรุปการงานราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 คุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆและการได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่งานหนักขึ้น แต่ก็นำมาซึ่งความสำเร็จและการพัฒนาไปอีกขั้นขอเพียงคุณมั่นใจในความสามารถของตัวเองแบ่งเวลาอย่างสมดุลและเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของความพยายามจะปรากฏชัดเจนและนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้อย่างแน่นอน 3 การเงินของราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 ช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 ถือเป็นช่วงที่การเงินของชาวราศีตุล เริ่มปรับตัวเข้าสู่จังหวะที่ดีขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจต้องเจอความติดขัดทั้งรายรับและรายจ่ายที่เข้ามาไม่สมดุลจนทำให้ต้องจัดการกับเงินอย่างระมัดระวังมากกว่าปกติแต่สำหรับปลายเดือนนี้สถานการณ์การเงินของคุณกำลังค่อยๆฟื้นตัวและเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น สิ่งสำคัญคือคุณรู้วิธีการจัดการและกำหนดเป้าหมายการเงินของตนเองอย่างชัดเจน ช่วงนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเริ่มส่งผลดีต่อการเงินทำให้คุณมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจจะมาจากงานพิเศษเงินค่าคอมมิชชั่นโบนัสหรือของขวัญจากผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดยิ่งคุณรู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างรอบคอบเท่าไรผลตอบแทนที่คุณจะได้รับกลับมาก็จะยิ่งงอกเงยการจัดการการเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้หากคุณสามารถเก็บเงินสำรองไว้สำหรับอนาคตและวางแผนการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบการเงินของคุณจะมั่นคง ยิ่งขึ้นเรื่อยๆการลงทุนเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับการเงินของราศีตุลปลายเดือนนี้ใครที่สนใจการลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาว หรือกำลังพิจารณาซื้ออสังหาริมทรัพย์หุ้นกองทุนหรือลงทุนธุรกิจใหม่ ถือเป็นจังหวะที่ดีแต่ต้องศึกษาและทำการบ้านอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีประสบการณ์ตรงจะช่วยคุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลังการเงินเริ่มดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณควรฟุ่มเฟือยไปกับการช้อปปิ้งของใช้หรือความบันเทิงที่เกินความจำเป็นแนะนำให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวันเพื่อดูภาพรวมการเงินของตนเองจะช่วยให้คุณคุมงบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมองเห็นโอกาสในการตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น สำหรับใครที่เคยมีหนี้สินควรจัดการทยอยเคลียร์หนี้อย่างมีวินัยและพยายามไม่สร้างหนี้ใหม่เพิ่มเติมหากคุณตั้งมั่นที่จะปลดหนี้และออมเงินเพิ่มคุณจะเริ่มมองเห็นความก้าวหน้าของการเงินอย่างเป็นรูปธรรมและรู้สึกมั่นคงขึ้นทั้งทางใจและการใช้ชีวิต เคล็ดลับเสริมดวงการเงินสำหรับชาวตุลช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้คือการทำบุญด้วยน้ำสะอาดเช่นถวายน้ำดื่มให้วัดหรือบริจาคน้ำสะอาดให้ผู้ขาดแคลนรวมถึงการพกหินสีเขียวอย่างมรกตหยกหรือมาลาไคต์เพื่อเสริมพลังการเงินและโชคลาภ ทั้งนี้การมีทัศนคติการเงินในเชิงบวกเชื่อมั่นว่าคุณสามารถจัดการและสร้างความมั่งคั่งด้วยมือของคุณเองจะยิ่งดึงดูดพลังดีๆเข้ามาเสริมความราบรื่นทางการเงินของคุณตลอดช่วงปลายเดือนนี้สิความรักของราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 ดวงความรักของชาวราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 ถือว่าเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและพลังบวกดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่หนุนเสริมโชคด้านความรักและความสัมพันธ์อย่างมากทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสดทุกอย่างดูเหมือนกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวลและมั่นคงใครเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นี่เป็นช่วงเวลาทองในการหันหน้าเข้าหากันพูดคุยปรับความเข้าใจ และเริ่มต้นใหม่ ด้วยความหวังและความตั้งใจดีๆสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณปลายเดือนนี้ค่อนข้างมั่นคงและอบอุ่นทั้งคุณและคู่ครองจะรู้สึกใกล้ชิดแอ และเข้าใจกันมากขึ้นคำพูดดีๆและการใส่ใจซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักหวานชื่นและแน่นแฟ้นหากก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหากันบ้างหรือต่างคนต่างมีภาระงานจนไม่มีเวลาให้กันปลายเดือนนี้เหมาะอย่างยิ่งในการจัดเวลาอยู่ด้วยกันเช่นการไปดินเนอร์มื้อพิเศษเดินเล่นพูดคุยแบบเปิดใจหรือวางแผนการเดินทางระยะสั้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์เพราะช่วงนี้ดวงความรักของคุณเปิดกว้างสำหรับการเติมเต็มและการมอบความรักอย่างเต็มที่ส่วนคนโสดราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน มีโอกาสเจอความรักจากการเข้าสังคม และการเปิดตัวกับผู้คนใหม่ ฮ่าฮ่า คุณอาจเจอใครสักคนที่มีความคิดความอ่านตรงกันพูดคุยถูกคอและสามารถพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้เร็วเกินคาดที่สำคัญคุณเองก็รู้สึกสบายใจและมั่นใจกับการเปิดโอกาสให้ตนเองเรียนรู้และทำความรู้จักกับคนใหม่ๆพลังบวกจากดาวศุกร์ทำให้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ และผู้คนรอบข้างต่างรู้สึกอยากเข้าหาและทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นอย่างไรก็ตามหากมีคนเก่าๆจากอดีตกลับมาทักทาย หรือติดต่อมาช่วงนี้ขอให้คุณพิจารณาด้วยความรอบคอบฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อนตัดสินใจว่าจะกลับไปสานสัมพันธ์ต่อหรือปล่อยให้ความทรงจำดีๆอยู่ เพียงแค่นั้นคุณมีพลังในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและความรักที่กำลังจะเข้ามาจะเติมเต็มหัวใจคุณอย่างอบอุ่นและมั่นคง เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับชาวราศีตุลปลายเดือนนี้คือการพักหินโรสควอตซ์หรือตกแต่งห้องนอนด้วยดอกไม้สีชมพูอ่อนและหมั่นกล่าวคำพูดดีๆที่สื่อถึงความรักและความปรารถนาดีจะช่วยเสริมพลังงานความรักทำให้บรรยากาศรอบตัวอุ่นและดึงดูดความรักดีๆให้เข้ามาอย่างต่อเนื่องสุขภาพและภาพรวมดวงชะตาราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 ช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 ด้านสุขภาพของชาวราศีตุลนับว่าเป็นช่วงที่คุณเริ่มรู้สึกปลอดโปร่งและมีพลังงานบวกเข้ามาอย่างเต็มที่หลังจากช่วงต้นเดือนอาจต้องเผชิญกับความเครียดจากการทำงานหรือการจัดการปัญหาชีวิตที่หนักหน่วงทำให้บางครั้งร่างกายและจิตใจของคุณอ่อนล้ามึนงงและไม่มีเรี่ยวแรงปลายเดือนนี้จังหวะดวงดาวขยับเป็นบวกอย่างมากคุณจึงเริ่มรู้สึกสดใสมีแรงบันดาลใจในการหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังทั้งการจัดการอาหารการกินออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มสำหรับเรื่องของการนอนหลับถือเป็นปัจจัยสำคัญควรจัดเวลานอน ให้เพียงพอและหมั่นพักสายตาจากหน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์และงานหนักๆที่กินเวลาชีวิตคุณไปควรปรับบรรยากาศการนอนให้สงบสะอาดและโปร่งสบายหรือหากนอนไม่ค่อยหลับลองดื่มน้ำอุ่นๆหรือนมอุ่นก่อนนอนฟังเพลงผ่อนคลาย หรือทำสมาธิเล็กๆน้อยๆเพื่อลดความเครียดก่อนเข้านอนจะช่วยให้คุณหลับลึกและตื่นขึ้นมารู้สึกกระปรี้กระเปร่า นอกจากนี้อาการปวดหลังปวดคอและปวดตาจากการทำงานหน้าจอเป็นเวลานาน อาจกลับมาก่อกวนคุณได้แนะนำให้จัดตารางพักสายตาพักร่างกายและลุกขึ้นมาเดินบ้างระหว่างทำงานรวมถึงการทำโยคะหรือยืดเส้นยืดสายเพื่อคลายกล้ามเนื้อจะทำให้ร่างกายกลับมาสดชื่นกระฉับกระเฉงและพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวันอีกเรื่องที่ชาวตุลต้องระวังคือการจัดการความเครียดและอารมณ์ควรหาทางระบายความรู้สึกเช่นการพูดคุยกับเพื่อนสนิทการเขียนบันทึก หรือทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจอย่างการอ่านหนังสือฟังเพลงดูหนังไปเดินเล่นหรือไปนั่ง สมาธิเพราะหากปล่อยให้ความเครียดสะสมไว้นานๆจะทำให้ร่างกาย และจิตใจอ่อนแอและอาจนำไปสู่การเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆในอนาคต ภาพรวมดวงชะตาราศีตุลปลายเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับภาพรวมของคุณในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ดวงดาวกำลังสนับสนุนให้คุณปล่อยวางความกังวลและหันมาโฟกัส ที่การพัฒนาและปรับสมดุลชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่ทั้งในด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพภายในคุณมีพลังสร้างสรรค์และความสามารถที่จะเดินหน้าไปอย่างมั่นคงแม้บางช่วงอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจหรือต้องใช้ความอดทนแต่ด้วยความตั้งใจและความมั่นใจของคุณคุณจะผ่านไปได้อย่างราบรื่น และรู้สึกภูมิใจกับความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น ขอเพียงคุณรู้จักจัดการเวลาและจัดลำดับความสำคัญของชีวิต ให้เหมาะสม ทั้งการทำงานและการพักผ่อนหมั่นใส่ใจทั้งร่างกายและจิตใจและทำทุกอย่างด้วยความคิดบวก และพลังงานดีๆจะช่วยดึงดูดโอกาสดีโชคลาภ และความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญอย่าลืมขอบคุณตัวเองสำหรับทุกความพยายามและทุกการพัฒนาที่เกิดขึ้นเพราะทุกก้าวของคุณล้วนมีความหมายและกำลังพาคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่งดงามเคล็ดลับเสริมดวงภาพรวม เพื่อให้ภาพรวมชีวิตปลายเดือนนี้ราบรื่นและมั่นคงควรเสริมดวงด้วยการทำบุญตักบาตรถวายของหอมธูปเทียนหรือน้ำดื่มสะอาดและพกหินมงคลสีเขียวเช่นหยกมรกต หรือมาลาไคติดตัวเพื่อเสริมความสงบ และพลังบวก ทั้งนี้การตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ชีวิตมั่นคงราบรื่นและเจริญรุ่งเรืองและการหมั่น ทำความดีคิดดีพูดดีจะช่วยหนุนนำโชคดีและปัดเป่าอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น